สวัสดีครับ พบกับผมปอน Online2easy นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องกล้องตัวนี้ครับ กล้องตัวนี้นะครับ มันเป็นกล้องฟิล์มกันน้ำนะครับของ KitKat มันเป็นรุ่นที่ 2 แล้วล่ะ รุ่นแรกมันจะไม่มีกล่องกันน้ำมาให้เรานะครับ กล่องตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ข้างนอกเขาบอกว่ารับประกันกล้องตัวนี้ 6 เดือนนะครับ คำว่า 6 เดือนของเขาก็คือเราจะต้องดูตัวเรื่องของใบเสร็จที่ซื้อเก็บไว้ให้ดีๆด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขการรับประกันอยู่ตรงข้างกล่องนี้นะครับรวมไปถึงวันหมดอายุ ของตัวขนมด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับเขาแถมฟิล์มมาให้ 1 ม้วนครับ ก็แกะขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้อย่างแรกที่เจอ ก็จะเป็นตัว ขนมคิทแคทตัวนี้ก็จะเป็น 6 แพ็คนะครับ อันนี้ แนะนำนิดนึงถ้าเกิดว่าใครอยากทานให้อร่อยก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ เพราะว่ามันละลายได้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกนะ ประเด็นสำคัญก็คือเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค ในตัวกล้องนะครับ มันจะแพ็คถุงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีซีล กันน้ำกันชื้นได้ดีทีเดียว และด้านหลังนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวคู่มือข้อควรระวังนะครับ อ๋อที่สำคัญก็คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังก็คือมันมีฟิล์มอยู่ในกล้องแล้วนะครับ หมายถึงว่าฟิล์มมันใส่ไว้ในกล้องแล้วนะครับ เพื่อนๆเปิดฝาหลังออกฟิล์มมันก็จะเสียนะครับ มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีตัวกล้องมาแบบนี้นะครับ มีสายหิ้วแบบนี้ด้วย น่ารักน่ารัก มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มืออันนี้นะครับเขาจะบอกเรื่องของการถ่ายไว้นะครับ ถ่ายนะครับ เนื่องจากมันเป็นกล้องที่เป็น fix focus มันจะไม่มีระบบ auto focus ให้เรานะครับ ระยะถ่ายก็คือตั้งแต่ 1 เมตร จนถึงระดับ infinity ครับ ถ้าเกิดว่าถ่ายใต้น้ำนะครับเขาแนะนำให้ใช้ฟิล์ม ISO 400 นะครับ ซึ่งมันจะ มีความไวแสงมากกว่า เพราะว่าในระดับน้ำเนี่ย ภาพมันจะมืดลงนิดนึงนะครับ การถ่ายใต้น้ำนะครับ เขาแนะนำว่า ควรจะถ่ายที่ระยะประมาณ1เมตร50 ไปถึง 2 เมตรนะครับสำหรับฟิล์ม ISO 200 ส่วนถ้า ISO 400 เนี่ยประมาณเมตร50 ไปจนถึง3เมตร50 ได้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งไหนเรามาดูตัวกล้องซิฟึบมันก็จะมีตัวด้านข้างนี้ก็บอกว่าล็อกหรือว่า Open นะครับ ถ้า Open ก็กดมาด้านนี้ กดมาด้านตัวนี้นะครับ มันก็จะหมุนแบบนี้ แล้วก็จะดันฟิล์มขึ้นมาแบบนี้ครับ โอเคนะครับเอาออกมาได้ ถ้าออกมาแล้วแบบนี้นะครับมันก็จะ สามารถที่จะใช้ถ่ายเป็นกล้องปกติธรรมดาได้นะครับด้านล่างก็จะมีที่กรอฟิล์มกลับนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตัว ขึ้นฟิล์มนะครับเป็นตัวขึ้นชัตเตอร์แล้วก็ช่องมองภาพ มีตัวเปิดฝาหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกรอฟิล์มกลับก็ขึ้นแล้วก็หมุนอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันตึงอยู่แสดงว่าฟิล์มเข้าล็อกเรียบร้อยละอันนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเดือยที่เอาไว้ต่อกับตัว housing นะครับเป็น hose ตัวนี้เพื่อ ที่จะ หมุนขึ้นฟิล์มนั่นเองนะครับถ้า housing ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอะไรมาบ้างมีเป็นแบบนี้เลยนะครับ อย่างแรกก็จะมียางรอบตัวนะครับ มียางรอบๆตัวนี้แล้วก็มีช่องเล็งช่องมองภาพนะครับมีตัวล็อก แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว เหมือนฟิลเตอร์ปิดหน้าเลนส์นะครับก็เป็นพลาสติกปิดหน้าเลนส์แล้วก็ ตัวปุ่มชัตเตอร์นี่มีปุ่มชัตเตอร์ด้านบนนี้ด้วยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็สามารถแยกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูรูปที่ถ่ายจากกล้องตัวนี้กันดีกว่านะครับ เวลาถ่ายพอเราถ่ายเสร็จนะครับเราก็ต้องหมุนตัวนี้ด้วยก็คือการขึ้นฟิล์มนะครับเราก็หมุนไปอย่างนี้ แล้วตัวนี้มันก็จะเลื่อนด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็มันจะมีเสียงดังแป๊ก ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ามันพร้อมที่เราจะถ่ายแล้วเราก็กดตรงปุ่มชัตเตอร์นี้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือมันถอดออกมาจาก housing นะครับตัว ที่เป็นกันน้ำอีกทีหนึ่งคือถ้าเกิดเราถ่าย บนบกไม่โดนอะไรเนี่ยเราถอดตรงนี้มาถ่ายก็ได้เพราะว่าตัวนั้นมันมีพลาสติกกั้นอีกทีหนึ่งมันอาจจะทำให้มันเบลอไปก็ได้นะครับ เวลาถ่ายเสร็จแล้วนะครับเวลาเราหมุนฟิล์มนะครับตัวเลขตัวนี้ มันก็จะขึ้นมาว่าตอนนี้เราถ่ายไปได้กี่รูปแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองถ่ายใต้น้ำดูเราก็ทำประกอบร่างตัวนี้นะ เป็น housing ที่จะให้มันกันน้ำนะครับโอเคเราก็เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้ ที่สำคัญก็คือเราต้องดูเดือยตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ เราต้องหมุนให้มันเข้ากันนิดนึงก่อน แล้วเราก็ดันเข้าไปอย่างนี้ เราก็ปิด แล้วเราก็ล็อก เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายใต้น้ำกัน ยังแห้งสบายเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะกรอฟิล์มกลับนะครับ เราก็จะต้องกดปุ่มด้านล่างตรงนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้คือเราขึ้นฟิล์มไม่ได้แล้วมันตันแล้วนะครับ กดด้านนี้หนึ่งที แล้วเราก็ง้างตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็หมุน มันจะมีเสียง แล้วตอนนี้คือฟิล์มมันมีเสียงเรารู้สึกว่าฟิล์มมันหลุดแล้วนะครับ เราจะหมุนให้มันกลับเข้าไปข้างในสุด ไปเรื่อยๆอย่างนี้จะฟรีแล้วเราจะไม่มีเสียงแล้วนะครับ เราก็เปิดด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วเปิดฝาขึ้นมาอย่างนี้ก็จะได้ฟิล์มแบบนี้นะครับ เราจะต้องดึงตรงนี้ขึ้นมานะ อย่างนี้ขึ้นมาพอตอนนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็ดึงตรงนี้ออกได้ง่าย ๆ อย่างนี้ออกมาเลย ตรงนี้มันจะเป็นเดือยแบบนี้ โอเคแล้วก็ปิดใส่เข้าไป กดเจลสบู่มาจึ๊ด ถู เพิ่มฟอง <laughs> หลังจากที่เราอาจจะไปลงน้ำไม่สะอาดมาเราทำแบบนี้ได้นะครับ เราก็ล้างเลยอาบน้ำได้เลย